สวัสดีครับ ผมเม้ง บางมด พร้อมทีมงานครับ พี่อ่างเถิกเทิง
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็คุณหนุ่มสั่งซุปเปอร์โจครับ
นี่
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับ
อ่า
ก็โปรดติดตาม
ได้ครับ
เม้ง บางมด Channel นะครับ
เออ
ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์
กดไล ค์กดแชร์
กด subscribe
กดติดตาม
อ่า แล้วก็
กระดิ่ง
กิ้งกิ้ง
จริงๆนี่นะครับ
นะครับ ก็วันนี้ผมมีเรื่องดีนะ
อ่า โอ้โห
ก็คือเรื่องของ เวรกรรมของนายพรานใจโหด
โอ้โหนี่
นะ
ต้องติดตามครับ
เวรกรรมนะครับ
ครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ
อือ
ซึ่งเกิดในปี 2500 นะเกิดอยู่ในปี 2500 นะครับ
บางฮะ
มี ผู้สูงอายุเขาเล่าให้ผมฟังนะครับ เพราะว่าทำไมเขาถึงเล่าให้ผมฟังรู้ไหมครับ
อืม ได้ครับ
สมัยก่อนเนี่ยผมก็ชอบยิงนกตกปลา
โอ
เขาเห็นว่าเอ้ยถ้าเองทำบาปอย่างนี้นะ
้
ไม่ได้ละ มันจะมีเวรกรรมละ
อืม
เขาเลยบอกมา เราก็ ฟังไว้แล้วก็ ลดน้อยลงไป
ได้ครับ
ครับ
นะครับ นั้น เรามาเล่าเลยดีกว่า
เราอะ
นะเพื่อเป็นการเสียเวลา
ครับ ได้
ผมเชื่อว่า ผู้คนที่ ติดตามนะครับก็อยากจะฟังเรื่องนี้นะครับ
ได้
คืออย่างนี้ครับ ในสมัยปี 2500 เนี่ยนะนั้นในแถบชานเมืองต่างจังหวัด
อืม
นะก็มี ภรรยาผัวเมียภรรยาคู่หนึ่งนะครับ
ครับ
ก็ทำไร่ไถนาไปเรื่อย แล้วก็ผัวเนี่ย สามีแล้วกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นนายพรานเก่า
อืม
นะครับนายพรานเก่า ก็ พอเลิกจากไถนาแล้วอะไรแล้ว ก็มักจะไปหา ตกปลา
อืม
นะยิงนกมั่งจับกบเขียดเพื่อที่จะมาหาอาหารเพื่อที่จะมา
หาอาหาร
อ๋อ
ปรุงอาหารกินประทังชีวิต
ได้
เลี้ยงครอบครัว
อื
เลี้ยงครอบครัวนะครับ
ม
ครับผม
ก็อยู่มาวันหนึ่ง นายพรานคนนี้ก็ เข้าป่าลึกเลยนะ
โอ้โห
เข้าไปในป่าลึกมากเพราะว่าบริเวณใกล้ๆเนี่ยนายพรานจับกินหมดแล้ว
อืม
เข้าป่าลึก นะครับก็ไปหายิงนกอะไรก็แล้วแต่นะเข้าป่าลึก พอได้นกมาแล้วเนี่ย 2-3 ตัวนะ
ครับ
อืม
ก็นำกลับบ้าน เพื่อที่จะมาปรุงอาหารนะครับคือกินกับภรรยา
ครับ
นะครับ พอเดินมาครึ่งทาง ก็ไปเห็นแม่นกตัวหนึ่ง นะคาบอาหารมาป้อนนก
อืม
ลูกนกอะเอานะว่ารังเนี่ยมันมีลูกนกอยู่ สี่ตัว
เพิ่งจะออกลูกมา
ใช่นะ
อืมใหม่ๆเลย
ยังเด็กๆไงเขาเรียกว่ายังเล็กอยู่หา
เพิ่
อ่า
เลี้ยงตัวเองไม่ได้
งฟักไข่ออกเลย
ครับ
แล้วก็ลองเจ็บเย็บนะ แล้ว
จิ๊บจิ๊บ
แม่นกเนี่ยตัวใหญ่มากนะก็เลย คาบเหยื่อที่จะมาป้อน
อืม
ลูกนกนะให้ลูกๆกิน
ให้ลูก
นายพรานก็เล็งแล้วว่าแม่นกนี่ตัวใหญ่เว้ย แต่ถ้าเราเนี่ย ลูกนกมันเล็กยังเล็กอยู่ ถ้าขืนปล่อยมันโตไปมันก็คงจะบินหนี
อ่า
ๆครับ
ก็ ด้วยความคิด ที่ไม่ค่อยดีนะ
อ่า
ได้อะ
ก็ไปหาไม้ที่มันมีหนาม นะกิ่งไม้ที่มันมีหนามอ่ะ
เอามาทำอะไรครับไม้
ก็ เอา หนามมันมา
โอ
แล้วก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้
้
ครับ
รู้ไหมไปทำอะไรครับ
ทำอะไรฮะ
เอาไปเดียบ ใช่ไหมฮะ
ว่าไม่เทียบอะไรเลยเอาไปทำอะไรครับหนาม
เอาเข็มนี้ไปตีใครครับ
อะ
ไม่ใช่ครับ
เอาหนามไปทำอะไรครับ
อ๋อไม่ได้
เอาเข็มเนี่ยนะ
ครับ
ลูกนกเพิ่งออกมาเนี่ย ก็ไปแทงตาลูกนก
โอ้โห
โอ้โห
นะตัวหนึ่งก็แทงข้างหนึ่งแทงสองข้างตัวนึงแทงสองข้าง
อืม อืม
จนลูกนกสี่ตัวเนี่ย ตาบอด
โหทั้ง
อ้าว
แทงลูกตาเลยนะตาบอด ส่วนแม่นกไม่รู้หรอก
โอ้
ก็ป้อนอาหารไปเรื่อยป้อนอาหารไปเรื่อย
อืม
จน ลูกนกมันโต
อ่ะ
เออ
ลูกนกโต มันก็หากินไม่ได้เพราะมันตาบอด
อ
อ๋อื
ม
นะนายพรานคนนี้ก็รอจนกว่าลูกนกโตเนี่ย นะไม่บินไปไหนแน่นอนละเพราะบินไม่ได้เพราะตาบอดหมด พอผ่านไปหลังจากนั้น3 เดือนลูกนกโตเต็มที่ละ
ครับ
อืม
นะตัวใหญ่ละ นายพรานก็ขึ้นไปเอานก นะจับนกลูกนกเนี่ยที่เคยแทงตาไว้อะนะ ก็4 ตัวนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่มากนะ
อืม ได้อะ
ก็ดีใจ กลับมาบ้าน นะ ก็จัดแกน เชือด
โอ้โห
ถอนขนนะ ทำแกงมั่งทำ
ผัดมั่ง
คั่วไก่มั่ง
ว่าทำอาหารกินให้ครอบครัว
ทำอาหารนะ หุงข้าวเหนียวแล้วก็เรียกภรรยามากินภรรยาบอกเอ้ยมื้อนี้นี่
เออ
ทำไมเนี่ย โอ้โหกับข้าวเนี่ยทำไมเยอะจัง
ได้เยอะได้
ได้เยอะได้เยอะ
เยอะ
สามีบอกโอ้ วันนี้โชคดี ได้นกมาเนี่ย นะต้อง4 ตัวตัวใหญ่นั่นเลยก็กินกันไปกินไปเรื่อยๆนะครับแม่นกที่ รู้ว่าลูกนกถูกขโมยก็บินตามหา
โอ้โห
นะบินตามหาก็ไม่เจอ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผ่านไป2 เดือน ภรรยาเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้น
อืม
นะ พ่อที่เป็นนายพรานเนี่ยที่ใจโหดเนี่ยนะก็ดีใจ รอจนกว่าภรรยาคลอดลูกมา
ภรรยาตั้งท้อง
ได้
ภรรยาตั้งท้องเสร็จครบกำหนดคลอดมาเป็นผู้หญิง
ครับ ครับ
อืม
นะเป็นผู้หญิงก็ตาบอด
เอ้า
นะ ตามองไม่เห็น
ครับ
นะพ่อก็ยังไม่ได้เอะใจ
ยังไม่เอะใจคนแรก
ยังไม่ได้เอะใจถือว่าเป็นคนแรก ก็ตาบอดก็เลี้ยงไป พอ ถัดมาอีก2 ปี ภรรยาก็เกิดการตั้งครรภ์ใหม่
มีอีกมีลูกอีก
มีอีกมีลูกอีกคลอดมาเป็นคนที่สอง ก็ตาบอดเหมือนกัน
อืมอืม
ก็ตาบอดแล้วนะ2 คนแล้วนะ
ครับ
พ่อก็ยังคิดไม่ได้อีก นะ ก็เลี้ยงไป หลังจากนั้นเนี่ย อีกปีกว่า นะ พอคลอดคนที่สามเนี่ยก็คือหัวปีท้ายปีละ
ว่า
ก็คลอดไปคนก็เป็นผู้หญิงกัน
คนที่สาม
อืม
คนที่สาม ตาบอดอีก
สามแล้วสามแล้ว
ตาบอดนะ ก็ยังคิดไม่ได้อีกนายพรานคนนี้
ครับ
ก็เลี้ยงไปตาบอด
แล้วมีอีกไหมมีเอาอีกไหม
มีอะ
ก็เลี้ยงไปนะ พอมา มีลูกคนที่สี่
พี่ดี
ออกมา
ดาวบอก
ตาบอดอีก
อ้าว อ
นายพรานคนนี้เลย
ืม
เริ่มคิดถึงที่ผ่านมา
นก
ตอนอดีตเคยทำกรรมนก
ว่าอดีตที่เราเคยไปทำกรรมอะไรไว้
อืม
นะ ก็นึกได้ว่าอ๋อลูกนกที่ออกมาเนี่ยเขาเอาเข็มไม้เนี่ย
หนาม
หนามเนี่ยไปแทงตานกบอดทั้ง4
จิ้ม
อืม
ตัวเลย นะ แล้วก็ ลูกคนที่ออกมา4ตัวบอดทั้งหมดเนี่ย ก็ทำงานอะไรไม่ได้เหมือนกัน
โอ้โห
ตอนเย็นก็ต้องนั่งรออาหารจากพ่อเขาหา มาป้อนกับแม่เขา
อื ม
พ่อเขาเลยรับสารภาพบาปกับ ภรรยาเขาว่า น่าจะเป็นเวรกรรมที่เขาก่อ
อืม
คือว่าเอา
เอาหนามเนี่ย
หนามไปจิ้มตาลูกนก
ไปจิ้มตาลูกนกบอดเนี่ย
สี่ตัวก็ลูกก็สี่คนพอดี
4ตัวลูกก็ 4คนบอดเหมือนกัน ก็เลย นำฟาร์มที่เขาเคยทำบาปมาเนี่ยเล่าให้ภรรยาเขาฟังว่า
อืม
สิ่งที่ลูกเป็นอย่างนี้4คนเนื่องจากว่าเขาน่าจะทำเวรทำกรรมกับลูกนกไว้4ตัว
อืม
ภรรยาก็ถามว่าแล้วเราไปทำยังไงล่ะ ถึงเป็นเวรกรรมเขาบอกว่า ตอนนั้นเขาไปหา ของในป่านะไป
หาอาหาร
ล่านกตกปลาหาอาหารมาก็ไปเห็นลูกนก4ตัว
ครับ
ก็นึกอยากจะกินนกเพราะแม่นกทั่วทางจะตัวใหญ่ นะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ทำตอนนี้เดี๋ยวมันโตขึ้นมันก็บินหนีเขาก็เลยเอาหนามเนี่ย
ได้
ไปแทงลูกนกเป็นตาบอดทั้ง4ตัว
อืม
เพราะฉะนั้น เวรกรรมก็เลยตามมา
เลย
มา
ทันเขาเลย
มาตกที่ลูก
มาตกที่ลูกลูก 4 คนตาบอดหมด
มาตกที่ลูก
เขาเรียกว่ากรรมติดจรวด
อืม
กรรมติดจรวด
โอ้โห
ไม่เกิดขึ้นกับตัวเองก็เกิดขึ้นกับ
ตรงนั้น
ก็
ครอบครัว
เลย
กับลูก
ครับ
ได้
นะก็ พ่อของเด็กเนี่ยเวลาหารมาเนี่ย
อ่า
ก็เห็นลูกเนี่ย นั่ง ระเบียงหน้าบ้านคอยดูว่าพ่อเอาอาหารมาให้กินอย่างเหมือนกันเป๊ะ
ครับ
อืม
นะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพ่อคิดได้ พ่อก็บอกแม่เขาเนี่ยให้เลี้ยงลูกเราไปเรื่อยๆนี่คือเวรเป็นเวรเป็นกรรม
ครับ
ของเราที่เราสร้าง
อืม
มันเลยมาตกอยู่ที่ลูก นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าใครทำดีย่อมได้ดี
ได้ครับ
ครับ
นะ
ทำชั่วย่อมได้ชั่ว
ได้ชั่ว
ได้
เขาเรียกกรรมติดจรวดฮะช่วง
อ
ได้
นี้
ันนี้กรรมมาเลย
อืม
นะครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้น เราก็ควรที่จะ ทำดีไว้
ทำดีเข้าไว้นะฮะ
ทำดีไหมครับ
จะได้ไม่เกิดกับลูกหรือหลานเรา
ได้ครับแล้วตัว
นะครับแบบตัวเราด้วย นะ
นะครับ
เพราะนั้นก็เรื่องนี้ก็สิ่งที่ผมเล่าไปก็ ลองใช้วิจารณญาณในการชมดู
วิจาร ณดมดู
ครับผม
นะครับ
ครับ
เพราะเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้
ได้ครับ
แล้วเวรกรรมมันจะติดจรวดหรือไม่ติดจรวด
ได้
เร็วหรือช้าคุณก็ต้องรับกรรมไป
ครับ
โอ้
นะครับ
แต่ต้องโดนคุกคนเลยนะ
กรรมเหรอ
โอ้โห กรรมเนี่ยเออ
กรรมอะไรเรากำมืออยู่แล้วอะ
ไม่กรรมแบบที่นกตัวนั้นอ่ะ
อ๋อ
เออ
อันนี้ก็
ฮะ
เป็นเรื่องจริง
เขาบอกเขาเรียกว่าฝากเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
ได้ครับ ได้ครับหนูหนูน้องๆที่ดูอ่ะ
ทำดี
ที่ฟังไว้นะครับ
ที่ฟังอย่าลืมนะ
เราควรจะ
ผมก็เคยตกปลานะเคยสมัยก่อน
อย่างน้อย เลิกยังครับเลิกยัง
ฮะ
ตกน้องปลาหรือว่าอะไร
ตกปลาเหรอ
ไม่ใช่ตกน้องปลาเคยตกปลาเขาเรียกว่าธงปลาสมัยก่อน
เออ เอ
อ๋อ
มีเบ็ดอยู่ 40-50คันอะไรเงี้ย
อ เออ
อ๋อคิด
ตามคลอง
เหมือนผมเลย
ว่า
แต่ว่าไปเอาปลาปุ๊บปลาหลุดมันเกี่ยวปาก
เออ
อ๋อ
แล้วตั้งแต่นั้นผมไม่ทำเลย
เออ เหมือนผม
แล้วตอนนี้ปากเราเป็นไงบ้างครับ
ปากก็
เออเออ
ปากยังดีอยู่นะ <laughs> ทำไมอ่ะ
เหมือนผมเลย
ตกปลา
เคยเลี้ยงกุ้ง
เลี้ยงกุ้งแล้ว
เออ
น้องกุ้ง
ตอนนี้
เออ
น้องกุ้งใช่ไหม
ไม่
เลี้ยงที่ไหน
เลี้ยงนะ
อย่าบอกนะเลี้ยงที่แถวมหาชัย
ไม่ได้เลี้ยงทุกวันเลย
อ๋อ
เออ
เลี้ยงน้องกุ้งทุกวันเลย
ไม่เลี้ยงกุ้งไม่พอไปเลี้ยงน้ำเต้าอีก
อ๋อ
เอออ้าว
อ๋อ ไม่ได้การ
อันนี้
ไม่
พนันไม่
ไม่ได้
ดีการพนัน
ดีนะอันนั้นมันน้ำเต้าปูปลาแล้ว
ได้
ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ดีนะครับการเล่นการพนันนี่มันไม่ดีเลยนะ
ล้อเล่น นะครับไม่ดี นะครับ
ก็เรื่องนี้นะครับ ก็เป็น
เรื่อง
คติสอนใจเรานะครับว่า
เวรกรรม
เราต้องทำดี ถ้าเราทำไม่ดีเมื่อไหร่เวรกรรมอาจจะไม่ตกที่เรานะครับ
ของนายพราน ได้อ่ะ ได้
ครับ
ก็อาจจะตกอยู่ที่
ภายในครอบครัวลูกหลาน
ลูกหลานภายในครอบครัว
ครอบครัวโอ
นะครับ
้
นะก็เรื่องสยองขวัญแบบนี้ก็ลองติดตามชมดูนะครับ
โอ้โห
ก็มีเรื่องสยองขวัญมั่งเรื่อง
มีเยอะ
เวรกรรมมั่งอะไรเงี้ยก็ติดตามกันไปเรื่อย
มีเยอะครับมีเยอะ
แล้วก็มีโง่เฮงด้วย
ๆโง่
มี
ดูดวง
นี่
ดูดวงอะไรพวกนี้นะครับก็ฝากไว้นิดนึงนะครับชาว
นะครับ แล้ว ชาวยูทูบ
YouTube
ที่ ผู้ติดตามรายการเรา
ที่ ผู้ติดตามรายการเรา
มีแต่สิ่งดีๆนะครับ
เม้งบางมด Channel
มด Channel นะครับ
ครับผม
ถ้าคลิปนี้ชอบช่วยกดไลค์กด
กด
กด
ไลค์
แชร์
แชร์
กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ติดตาม กิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้ง
วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมเม้งบางมดพร้อมทีมงานพี่อ่างเถิดเทิงพร้อม
ครับ ครับผม
คุณหนุ่มสั่งซุปเปอร์โจ๊กนะครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
หนุ่ม บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย